สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้มาฮอดเฮือนน้องดำแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนแม่น้องดำแล้วเอาปลามาให้เพิ่นพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ปลาโทคนน้อยก็เห็นคักละบาดนี้ แจ้งกลางป่างเลยพูน ไปรวยอยู่พี่น้องเอ้ย สะบัดอวยรวยอวยรวยอวยรวยเถอะเด้
นอนก็ได้
เออ สั่งมาเป็นแม่ยิ่งเนาะ ผู้ชายก็เอา ผู้ชายกับปีนี่เกิดปีเสือ <laughs> ถึงเกิดตอนเที่ยงอีก โอ้
นี่แต่ผู้ชายกับผู้ชายบ่
น้องดำเตรียม
เตรียม
น้องดำ
<coughs>
ไปหาเงินแล้วมาแต่งดองให้น้อง
แม่น
โอ้ยจักสิได้ไปหาอยู่บ่
หาเงินมาแต่งดองให้น้องติ ป้าน้องยังเป็นเบี้ยอยู่อ้ายสิบ่เอาหลายก่อนบ่
อ้ายก็มาเอาเลย
<laughs> เอาปลามาส่งให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้ว มื้ออื่นเพิ่นก็สิมีผูกโคกผูกแขน
การ อานี่ได้สิช่วยนำ
บ่มีลูกชายหลายนี่ซอยเด้อ เออ
ก็แล้วก็สิบ่เอาไก่ฮะ
เป้าไก่อยู่ เป้าไก่อยู่ไสอยู่เฮือน มื้อนี้ สิซอยผูกแขนไก่บ่
บ่มีในซอย
ฮิว สิซอยผูกแขนไก่
จนแล้วบ่มีเงินก็
แม่นผัวบ่ได้หา
บ่มี
เพิ่นก็
ผัวไปหาเงินก็บ่มาจักเทื่อ
ผัวไปหาเงินจักไปอยู่ไส ลิบเมฆแล้วบ่ปานนี้
จะไปมีน้อยมีอันนั้นบ่จัก
จัก
เฮ็ดซอยหม้อย
สมอยจริงเลยเนาะ
ยามเพิ่นโง่มาหาเพิ่นแล้ว
เออ เป็นอะไรเหือย่อยเหือหยังคือเก่าบ่ซ้ำบ่ได้ลูกพี่น้องเอ้ยนางยิ้มเปื่อยๆคันเอาอีกก็ได้อยู่ 3-4 คนเฮ้ยตายแล้ว
เอาหกหาว่าบัดนี้
เฮ้อเอาอีก 6
มันเฮา 12
โอ้ยแม่นาง12พอดีแล้วสิดังบัดนี้น้องซิโนเนาะ อ้าวตะกี้คนตะกี้ไม่ได้ใด
ได้แล้วแต่
ได้ 12 ผู้ใด
ในหัว 12 13
เอ้ากลัวได้
ลูกแม่ทัศน์นั่นน่ะ
<coughs> เออ
13 14ผู้ลูกหลานน่ะแม่ทัศน์น่ะ
ได้หลายคน
เราก็บ่ทันเฒ่าหั่นน่ะ
ลูกหลายกัน ก็สำบายไปอย่างหนึ่งเลยคันคูณกันเนาะ คันบ่คูณก็ห่วย เมื่อยแล้วพ่อกับแม่นี่
หากเขาเจ้าบ่ได้อันเนี้ยก็ได้เขาเจ้าก็ได้ มีนำการเบิด
คนน้อยก็เฮ็ดจะบ่อยจะบ่อย ฮะ
สมเอาปลามาลีนี่เนาะ
เออ <laughs> มินข้าวปลาบ่
กินยาก
อิ้ว สมมาปลามาอีหลีนี่ละสาวว่ะ เฮานั่งอยู่ไกลเติบได้พี่น้อง เพิ่นว่าถืกกินปลาได้นี่นะ ฮะ ไผถาม
ถือไปกินปลาอื้อบ่
ถืกกินปลาอื้อพี่ว่ามื้อนี้นะจนบ่มีเวลาสิกินข้าวเลย หาส่งปลาเบิดมื้อมื้อนี้นะ
อันดูน้องใด
น้องตัวเทิงน้องใหญ่ๆอะเด้
เอาได้จังดูโบกมัน
โอ้ยบกได้
เป่งน้ำบ่
เป่งน้ำกอง
เข่า เข่าได้จ้ะ
ข้าวมันใกล้อยากพอเกี่ยวแล้ว มันอยากเหลืองๆแน่เลย
เพราะว่าเราเรื่องเกี่ยวและ
บ่อ้าวเขาดำก่อนเฮา
ขนาดดูน้องลุง
บ่น้องเทิงน้องหลุมมันบ่หลายดอก มีแต่เอาปลาน้องเทิงลงไปปล่อยน้องหลุมอย่ามันตาย
จังมือจังโบก
กองลายมือแหละกองลงใส่เขา
น้องใหญ่ๆป่ะ
เออ
ตายห่าเงิน มีพอกิน
มืดหัวนั่นที่เขา ไม่ใช่มืดนะ
เส้นเมี่ยงกัน
เพราะ มีพันกีบ
ไปทางไหน
เด็กน้อยสองโตน่ะไปไสเดียวนี่นะ
ไปเล่น
เออ เขาไปลิ้นบ่เป็นจั่งใดบักอึ่งสาบะเว้าดู
บ่ได้เจ้าเอื้อยมานะ
บักอึ่งน่ะมันဆောคือเก่าอยู่
แค่แน่แล้ว
เว้าอีหลีติ เอ
มือมาหลินก็งง
อ ตะกี้น่ะมีแต่ไห้เนาะล่ะสาว
มายามได้หายยามนั้น
บ่ได้เจ้าว่าเอื้อยมานะคันจ้างเอื้อยมามาเผาแล้ว
เออ เออ เขาห่วงน้องเขาบ่ <laughs> เขาอยากห่วงแหละเขารู้จักว่าเขาแพงแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
เต้นอยู่ดองดอง
รู้จัก เออ อย่าไปให้มันหิวนมคือแต่เก่าแล้วบ
สะท้องอันสะท้องมาว่าเว้นมากูสิเอาเมื่อทางอู่ทางหยังนี่บ่ทางไหพร้อม
่ เออ เออ ผู้ใดผู้ใหญ่หรือผู้น้อย
ผู้น้อย
เออแต่กี้ไปอยู่ในโรงหมอน่ะบ่หะบ่สนถามก็เซยเซยอยู่
ทางมันก็เฉยๆ
เออ
หมอนี่ห่วงห่วงบ่ปากได้หมอ
คนน่ะบ่ได้ฮู้ว่าจะได้ลูกจนย่าลงวัด
โอ้ ลูกไก่นะอืม
เราว่าจะเอาอันตอดว่าซั่น จะได้ลูกว่าซั่นอยาก
เออ
บ่ฮู้ว่า
อืม
ผู้ชายน่ะนะ
อืม
บ่ได้ว่าแต่
เออ บ่ฮู้แหล้วเนาะ
อืม
พี่หมอผู้ห่วงน่ะอันบัดหมู่เมื่อวิทย์ที่จังว่า
เออบ่ให้
หาแต่น้องเฮาแต่ว่า
เออ เออ คันสมมุติว่าอยากได้ของเขาเมื่อนี่คือสิบ่ได้เนาะ <laughs> เขาหวงรู้จักแพงแหละเขาก็ได้ อืม เขารู้จักแพงน้องเขาแหละพี่น้องเอ้ย
อยากจะมาดม
คันสิมาเว้าหยอกนี่คือสิบ่ได้ดอกเขาหลังเข้ามาอยู่บ่สองคนน่ะเขาออกเขาเข้าอยู่บ่
เที่ยวเที่ยวเขาอยู่
เที่ยวอยู่ เออ ใครแน่ติเดี๋ยวนี้บ่ได้สอบบ่
บ่แอบปานใด
เออ เขารู้จักความแล้วเนาะพี่
แม่ว่า เอื้อยกุ้งได้ลูกเลยอันแม่สิเอามาเลี้ยงนี่เด้อฮัม
เออ
โอ้ยจังมาก็เบ่งออกอีกมันว่า <laughs> ในท้องเฮาก็มี
เออ เอ้ย โพดโพเนาะ
มากอะ มีแต่อยากได้แต่น้องเฮา
เออ ยอดเฮ็ดกินหยังล่ะ โอ้ น้องยอดคนดุคนขยันนะพี่น้อง คนดุคนขยันแท้ได้น้องเฮานี่ เออ เฮ็ดแล้วน้องเจ้าก็หลายคนนะน้อง <laughs> เจ้าเป็นพ่อครัวนะ เฮือนซานแต่เอื้อยเมี้ยนให้บ่แปนแน่นี่นะ เออ มามื้อน่ะ โอ้โห เฮาเก็บ เฮาปัด เฮาเมี้ยนให้เพิ่นเนาะพี่น้อง เก็บปัดเมี้ยนเลย เฮือนตัวเองก็บ่ได้แปนพอพิลึกดอกหัก เห็นแล้วอยากเมี้ยน
พี่ มีดต้องมันเข้านะ
มันยังบ่ได้มีอันใด
มีดตกเข้านะครับ
มีแต่ไปตลอด
เออ มีแต่ไปตลอดว่าซั่น เศษปลาส้มมาให้กินเด้อ หากบ่ฮู้ว่าเศษเป็นหรือบ่เมือ
โอ้โห เดียนเพิ่นเฮ็ด
เฮ็ดเป็นโตนั่นล่ะสาว มันสิบ่เน่าบ่ใส่หยังแหน่ว่าสาวพังดู
จ้า
เฮ็ดแนวใด
มันมีแบบมันอยู่ในอัน
โทรศัพท์
เบิ่งในโทรศัพท์
เออ บ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะ
อีสางอีแลอิสากันอีแลทางไหนก็ได้
จัก เออ ทางไหนก็ได้
อิจฉาผู้บ่าวว่าจะหาทางนั้นน่ะ เอาอีกแล้ว
เออ เออ ผ้าห่มคนคือบ่ไปเก็บพู้น ซักใหม่บ่ เออ ปลาเฮาเอามาให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นใส่ก็ถึกเนาะ น้องปอสีบ่ต้องสั่งว่ามาแต่เช้าเด้อ เฮ็ดโลด เฮ็ดถ่า เออ ต้องเฮ็ดถ่าเอื้อยนะ บอกน้องปอสีเด้อพี่น้อง ต้องเฮ็ดถ่า บอกเพิ่นว่า หลานสาวก็มานำพี่น้อง สบายดีป่ะลูกเนี่ยลูก ไวๆๆ ลูกหลา อีหลาสิไปไสน่ะ เกิบบ่ใส่นะ มาพี่ มาพี่ สบายดีป่าลุงก่อน แม่เว้านะ จักหน่อยเหยียบขี้ไก่ได้ฮะ เกิบบ่ใส่นะ จักหน่อยจังเมือลูก มาพี่ <coughs> จักหน่อยจั่งเมือเนาะ ได้ลูกหมู่เนาะ เนาะพี่ อีแม่กับสาวตอดนี่ได้ลูกหมู่เนาะ คันได้ผู้ชายกับผู้ชายเบิด คันอีแม่กับผู้หญิงกับผู้หญิงจนเบิด โพดโพ
สบายดีป้าลุง
เออ เออ ไปไป
เบิดอีกแล้วเครื่องนะ
โอ้ย ขายดีเนาะ เออ เอามาหลายๆ แน่ เอาส่ำเงินนั่นแหละเนาะ
เอามาก็เบิด
เบิด เฮาก็ไปเอา เบิดก็ไปเอา คือแนวนี้แหละ เออ พอได้ขายอยู่ได้ ไปล้างน้ำให้ไอ้ดำล้างให้ไป ดำล้างให้น้องแหน่ พอได้ขาย ใครก็อยู่ซื่อๆ เนาะพี่น้อง เอาเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มแหน่เด้อ สบายดี